นะครับ ผมไม่ชอบที่หนึ่งชอบแต่ที่สาม รางวัลอยากได้อะไรครับที่สาม อยากได้ขนมอะไรเอานี่มีรางวัล3-4 อัน อยากได้ เอลเซ่ใช่ไหมครับ ขอเอลเซ่หน่อยนะครับขอเอลเซ่มาหน่อย ที่สามอยากได้เอลเซ่นะครับ เอาไว้ค่ายหน้าเนาะ เดี๋ยวค่อยเอา นะครับตอนนี้ก็เอาฟันโอไปก่อนก็แล้วกันนะครับเชิญครับ นะครับเชิญนั่งที่นะครับกลุ่มเต้นที่โลนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับ กลุ่มที่ได้เกือบเกือบได้ที่โล อีกน้อยๆคะแนนก็ได้ที่โลนะครับกลุ่มมดดำครับไหนครับมดดำ มดดำเชิญข้างหน้านะครับ
รองชนะเลิศอันดับสอง
ดีๆเนาะรองชนะเลิศอันดับสองแต่ว่าก็ได้เกือบที่โลแล้วมั้ง <laughs> ได้รองโลนะครับกลุ่มรองที่โลนะครับ ประธานกลุ่มครับ สั่งเพื่อนเลยนะครับเอาท่าประจำกลุ่มเพลงประจำกลุ่มครับ
พร้อมไหม พร้อมแล้วพร้อมแล้วเต้นเต้น
เตือนเต้นขึ้นมาอีกจักหน่อย
สามสี่ มดดำใส่แข้งใส่ขาใส่เสื้อผ้าและกระจี้และกระชี้ มดดำใส่แข้งใส่ขาใส่เสื้อผ้าไว้
มันแปลว่าอะไรหนหวย
หุนหวย
อ๋อ
นึกบอกเรื่องหุนหวยเมื่อนั้นกลับบ้านครับพอวิทยากรฟังน้ำ งั้นกลับบ้าน ไปกทม นะครับไปพ่อพระนี่อันนึงหน้าตาคุ้นคุณอยู่ทั้งรถสารคามกาฬสินธุ์ นั่งไปว่าสิทักคุณกับว่ากล้าทักเรียกเอาไปเอามา อันเจ้ามาหยังว่าซั่นพระยังหุนหวยหมอลำวีรพงษ์มาจากผม <laughs> ตอนนี้นะบอกเรื่องหุนหวย <laughs> นะครับของรางวัลนะครับที่ได้ลำดับที่สองเบ่งๆแพงๆเนี่ย เท่ากันนะครับ ขอเสียงปรบมือเพื่อนหน่อยครับกลุ่มที่ได้เกือบที่โล เชิญนั่งที่นะครับต่อไปเป็นทีมที่ได้ รองชนะเลิศ
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
อันดับที่หนึ่งนะครับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับได้แก่ทีมไหนครับ ทีมเคยลาวนะครับเชิญนะครับเชิญทีมเคยลาวเลยนะครับ คืออยู่ตลอดเนาะ ทีมเคยลาวนะครับเพลงประจำกลุ่มท่าประจำกลุ่มครับ
เคยลาวพร้อมไหม พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น เคยลาวสามสี่ เคยลาวมีแต่คนรูปหล่อ พ่อคุณแม่ให้มาลูกสาวสวยนักนะเคยลาวก็จะนำ
โอ้ย อยู่ก่อนนะครับต่อไปทีมที่ได้ที่หนึ่งทีม แอปเปิลไหนครับแอปเปิล แอปเปิลออกมาอยู่ข้างหน้าเคยลาวก่อนนะครับ มันมีให้ได้กินกันได้บางทีล่ะ ประธานกลุ่มสั่งเคลื่อนเลยนะครับ
แอปเปิ้ลพร้อมไหม พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น แอปเปิ้ล3 4แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ ส้มส้มส้ม กล้วยกล้วยกล้วยแอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย
ส้มกล้วยส้มกล้วยส้มกล้วย
ก็ยังตัดสินยากอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ทีมเพื่อนๆตัดสินให้ ทั้งหมดแถวตอน สองแถวแต่ละกลุ่ม แถวตอนสองแถวแต่ละกลุ่มนะครับหันหน้ามาหาผม จากแถวตอนวะ เอาตรงนี้เป็นกลางนะครับตรงนี้เป็นกลาง ทั้งหมดหันหน้าเข้าหากันครับทีนี้ ประธานกลุ่มสั่งท่าแต่ละกลุ่มแล้วก็เพลงแต่ละกลุ่มเต้นใช้กันเลย ไทยเลยที่หนึ่ง จะให้ คณะเพื่อนๆแล้วก็คณะทีมวิทยากรตัดสินนะครับ3 4เอาเลย
เวลาพร้อมไหม พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น เวลา3 4 3 4 เรา พ่อคุณแม่ให้มา
แอปเปิลมีแต่คนรูปหล่อนะ <laughs> ไหนใครว่าทีมเขยลาวได้ที่หนึ่ง ขอเสียงปรบมือครับ
เอาหน่าเสียจังสีไปเลย
มา เอาใครว่าทีมแอปเปิลได้ที่หนึ่งขอเสียงปรบมือครับ เฮ้ยมติเป็นเอกฉันท์ทีมที่ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม เขยลาวนะครับ
เคยแล้ว เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
เทพีเชิญรางวัลครับ ให้สมกับที่รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเนี่ยเทพีโอนตินปีนี้ <laughs> ตัวแทนรับมอบของรางวัลครับ เฮ้ย ค่ายหนาเอาไหมนะเฮ้าที่หนึ่ง อย่าได้พอกันอีกแล้ว เสร็จแล้วเชิญเข้าที่ได้นะครับ ทีมที่ได้ที่หนึ่งนะครับได้แก่ทีมแอปเปิลนะครับ
พายับอยู่ในแห่งสถานแห่งนี้ก็ดีได้ยินผู้ขาเชิญแล้วก็ขอให้ลงมาอวยไส้ให้พรแก่ลูกแก่หลาน ที่ได้เข้าอบรมเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่แล้วก็ผู้ขา ขอเชิญสุขาเทวดาเจ้ามาอวยไส้ให้พรให้แก่เท้าทุกคนขอให้มีสุขังพลังงามสังเนียสังขารเจ้าก็จะเป่าเงิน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 ไป แก้วแก้วส่งน้ำทั้งกำนั้นโทสะมันมีโทษความโกรธนั่นให้เจ้าหายสิ้น